Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast ครับ และนี่คือรายการ In Focus นะครับ In Focus ใน อี พี นี้ได้คุยกับบุคคลสำคัญข้ามประเทศเลยนะครับ เพราะว่าเป็นนักกอล์ฟที่สร้างตำนานอีกหนึ่งหน้าในประวัติศาสตร์กอล์ฟไทย เพราะว่าเพิ่งชนะใน พี จี เอ Tour Champions ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กับ American Family Insurance Championship นั่นเอง ไม่ใช่ใครอื่นครับ แชมป์ปี สองพันยี่สิบสอง โปรธงชัยใจดี โปรสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ สวัสดีครับอ่าอ่าผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ
ครับผม โปรก็อย่างแรกขอแสดงความยินดีด้วยครับ กับแชมป์แรกใน พี จี เอ Tour Champions
ครับขอบคุณมากครับ ก็ขอบคุณเอ่อเอ่อสื่อต่างๆนะครับที่เอ่อช่วยกระจายข่าวแล้วก็ขอบคุณแฟนๆกอล์ฟชาวไทยนะครับ ที่ส่งกำลังใจเชียร์ให้ทุกๆคนเลยนะครับ ก็ผ่านทาง Podcast ตรงนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่กลับบ้านนะครับ ยังไม่ทราบว่าจะกลับเมื่อไหร่ครับที่หนึ่งครับ
ครับ
ครับ
ก็อย่างแรกก่อน ตอนที่ไปแข่งขันรายการนี้ ตอนแรกเนี่ยโปรมีชื่อเป็นเหมือนกับจะเป็น reserve ด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
ผม reserve เป็นเอ่อ alternate อันดับที่สิบครับ
อืม
ผมยังวันพฤหัสเนี่ยเปิดว่าวันพฤหัสเนี่ย ตอนที่ผมอยู่สนามไดครับ
ครับ
ผมยังผมจองตั๋วกลับมาที่แอตแลนตาเรียบร้อยหมดแล้วครับ รวมทั้งจองที่พักเรียบร้อยว่าเราไม่ได้เล่นในทัวร์นาเมนต์นี้
อือ อือหือ อือหือ
นะครับผมพอเช้าวันวันศุกร์ผมเจอเฟดดี้
ครับ
เซคาโปเขาถามว่าเฮ้ยอาทิตย์นี้ที่หน้าอยู่ได้เล่นป่ะผมบอกผมไม่ได้เล่นไม่มีแรงแป๊บเดียวเขาเดินไปคุยกับใครเขาเดินไปคุยกับหลานของน้องหลานของแฟนสตีฟซิกเกอร์ครับ
อืม ครับ
ว่าจะขอท่านให้ผมได้ไปเล่น
อือหือ อือหือ
เขาก็เดินไปคุยให้รอแป๊บนึงเขาบอก you ไม่บอก I ตั้งแต่แรกผมก็บอกว่าผมบอกว่าไม่ได้ไม่เกรงใจครับเขาก็เดินไปคุยอะไรไปคุยกับมาริโอ
ครับ
เทสนี่ครับพอไปคุยเสร็จเขาก็กลับมาบอกผมว่าเฮ้ย you มีชื่อนะไม่ได้เป็นไอ้นี่นะ you ได้ได้จากจากไอ้ list ของเอ่อ Q-School เพราะว่าเขาจริงๆแล้วว่าทัวร์นาเมนต์นี้ปีที่แล้วผมไม่ได้เล่นนึกออกไหมครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นช่วงโควิด
อืม
เขาก็เลยใช้ salary จากการใช้เงินรางวัลของปีนั้นน่ะเป็นตัวเป็นตัวกำหนด
ครับ
ผมเพื่อเรียกว่าวันเราเราไม่ถึงเพราะว่าผมได้เล่นน้อยเนื่องจากเรากลับมาเล่นเนี่ยก็ก็เราติดที่เมืองไทยสิบสี่เดือนถูกไหมครับแล้วกลับมาเล่นในปีที่แล้วเนี่ยเราก็
ครับ
rank ทำ rank ไม่ถึงเราก็ไม่ได้เล่น
อือหือ
แต่ปีนี้เรา qualify เขาก็เลยให้สิทธิ์เราเนี่ยจากมาจาก Q School ครับได้เล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ผมก็เพิ่งรู้ตอนวันศุกร์ ศุกร์เย็นส่งสกอร์วันวันแรก
ครับ
จบก็ไปส่งเขาก็ director ก็เดินบอกว่าเขาขอโทษว่าเรามีการผิดนิดหน่อยเขาก็เลยบอกว่า you ได้เล่นจาก Q School ก็เลยทำให้เราได้เล่นผมก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนในนี้ใหม่หมดเลยครับเปลี่ยน route ทุกอย่างต้อง cancel flight ต้องโรงแรม cancel หมดเลย
อ่าฮะ
ก็กลับมาเล่นครับ
โอเค
ก็ที่มาที่ไปครับ
ครับผม
ครับผม
ก็
ครับ
พอพอได้เล่นแล้วเนี่ย เท่าที่ดูการแข่งขันเนี่ยนะครับ โปร สัปดาห์นี้
ครับ
ดูเหมือนกับว่าโปรจะพัตต์ดีเป็นพิเศษ ธงชัย ใจดีเนี่ย ถ้าสัปดาห์ไหนพัตต์ได้เป็นสัปดาห์ที่น่ากลัวสุดๆ อย่างอื่น อย่างอื่นไม่เป็นรองใครแน่นอน
เดี๋ยวผมบอกอะไรนิดนึงครับพัตเตอร์ที่ผมใช้เนี่ยเป็นพัตเตอร์พี่ชูเอาของผมไปแล้วแกเอามาคืนผม
อ๋อครับ
เอาผมไปใช้พัตเตอร์ตัวนี้สี่สี่สามสี่ปีครับแล้วกลับมาคืนผม
อ่าฮะ
แล้วเปลี่ยนพัตเตอร์ไปเอากลับมาใช้แล้วผมเพิ่งเริ่มใช้เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผม top สิบกับอาทิตย์นี้
อือฮึ อือฮึ
ผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผมพัตเตอร์กลับมาใช้สั้นดีกว่าช่วงก่อนผมใช้ใช้ arm lock นะครับ
ครับ ครับ
มาเกือบนะ arm lock เกือบปีเหมือนกันนะครับ พัตไม่ได้ครับมาสามสี่ปีแล้วครับก็เลยมาเริ่มมีความรู้สึกเฮ้ยกลับมาใช้อันเดิมเนี่ยแล้วผมอะเรียนรู้ตัวเองแล้วว่าอะไรไม่เหมาะเท่ากับอันเก่าเราที่เรามีอยู่
อืม ครับ
ก็เลยเอาพัตเตอร์พี่ชูมาเนี่ยผมก็เลยบอกขอบคุณพี่ชูว่าพี่ชูขอบคุณพัตเตอร์มากที่พี่ชูอะเอามาคืนให้น้องได้แชมป์
อืม
มาที่ไปของก็คือพัตเตอร์ตัวนี้ผมเอากลับมาจากพี่ชูแล้วผมก็ไปส่งให้เขาทำใหม่คือ refinish ใหม่แล้วผมก็กลับมาใช้
อ่าครับ
ผมใช้พัตเตอร์ประมาณสามเดือนกว่าจะได้แล้วผมก็ได้มาเมื่อเมื่อสี่อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
อือหือ อือหือ
เขาส่งมาให้ก็เลยเอากลับมาใช้ครับ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาไปว่าพัตต์ดีขึ้นแล้วมีความมั่นใจตั้งแต่อาทิตย์ที่เรา top สิบแล้วครับ
ครับ
สังเกตว่าพี่หนึ่งบอกว่าผมอะถ้าพัตต์ดีเมื่อไหร่มันก็จะทำให้เกมเราลื่นขึ้นครับ
อือหือ
แต่วันไหนถ้าผมมันสกอร์มันจะไม่ดีเลยเพราะว่าอะไรพอเราพัตต์ไม่ดีเนี่ยเราจะพยายามตีให้ไปใกล้แล้วพอตีใกล้เนี่ย
ครับ
pressure มันเกิดว่าเราพยายาม attack pin เนี่ยแล้วมันเสี่ยง
อืม อือหือ
เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเราเล่นได้เนี่ยเราตีตรงไหนก็ได้ on ไปเถอะเดี๋ยวเราก็พัตต์มีสิทธิ์ลงผมก็คิดกับแซมอย่างนี้ตลอดเลยครับ
ครับ
มันก็ทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นนะครับพอเกมพัตต์มันดีเนี่ยทุกอย่างมันดีหมดเลยครับพี่หนึ่งมันไม่กลัวมันเกิดความมั่นใจหนึ่งว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็เล่นได้ช่วงก่อนผมตี on นะเชื่อไหมพัตต์คันธงเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะลงหรือเปล่าสี่ฟุตผมจะพัตต์ลงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อือหือ
ไหนๆก็เป็นของของของสิ่งที่พี่หนึ่งบอกครับ
ครับผม แต่วันสุดท้ายเนี่ย
ครับผม
ก็เป็นวันที่ถือว่ามีทั้งพัตต์ดี แล้วก็มีทั้งช็อตที่ตื่นเต้นนะครับ อย่างวันสุดท้ายโปรลองเล่าช่วงท้ายๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลุม สิบหก เนี่ยครับ
ต้องบอกก่อนว่าวันสุดท้ายผมตีดีกว่าวันที่สองอีกนะ
ครับ
ผมตีอยู่เยอะมากผมผิดแฟร์เวย์หลุมเดียวเอง
อือฮึ
ผมผิดแฟร์เวย์ตั้งแต่ห้าหลุมเนี่ยผมผิดแฟร์เวย์แค่หลุมสิบเอ็ดหลุมเดียวเองที่ผมตีตกทรายที่ตีแล้วทวนลมแล้วลูกมันไม่ข้ามทรายเขานั่นเอง
ครับ
ที่เหลือผมตีเข้าผมเลยหลุมหนึ่งผมตีไปกลางแฟร์เวย์ผมตีไปใกล้หลุมสองอ่ะพาห้าผมตีไปอยู่ขอบกรีนแล้วผมพัดจากขอบกรีนขึ้นไปลมพัดใกล้ไม่ลง
อือฮึ
หลุมสามผมตีเข้าไปอยู่ใกล้เลยครับหลุมสามเนี่ยตีเข้าไปสักประมาณสักแปดฟุต
ครับ
แล้วผมพัดไม่ถึงหลุมพาสามหลุมต่อมาหลุมสี่ก็ตีไปหลุมสี่โอเคยากหน่อยหลุมห้าทำสามพัดเพราะว่าตีไม่ on เนี่ยเลย on ไปนิดเดียวแล้วผมพัดกลับมามันผิดลายไปหน่อยแล้วพัดสักสี่ฟุตน่ะลูกมัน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 ผิดขวาไปหน่อยผ่านลายผิดแค่นั้นเองอย่างอื่นผมก็ดีหมดเลย
อือฮึๆ
เพราะนั้น ที่เกมอ่ะมันมาใจหายตรงว่าพอผมได้เบอร์ดี้หลุมสิบห้าหลุมที่หกเนี่ยผมตีไปผมก็ครบเสร็จดีแล้วผมว่ามันมันไปตามที่เราตีทุกวันน่ะ
ครับ
แต่วันนี้มันอมแล้วมันตีลูกเหมือนมันต่ำนิดนึงครับมันโดนแบบโดนลูกมันก็เลยพุ่งผมว่าขายยังไงก็ข้ามครับเพราะข้ามทุกวันนะตรงนั้นนะครับปรากฏว่ามันชนต้นไม้ชนต้นเอถ้ามันชนแล้วลงอยู่ตรงนั้นเราไม่อยากชนแล้วมันหาลูกไม่เจอนี่ครับ
ครับ อือฮึ อืม ครับผม
ผมต้องบอกได้เหรอไอ้มาเชลเต็มเลยตั้งหลายคนน่ะไม่เห็นลูกครับก็เลยเขาบอกให้ผมตีลูกสำรองผมตีไปก็มันทางเดิมครับมันก็ตีไปนู่นเข้าไปไกลขึ้นกว่าเดิมหน่อยก็ตีคือจริงๆแล้วเนี่ยคือหลุมเนี้ยมีความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมเรามันนำกับผมก็ขาหลุมเนี้ยเรามีโอกาสเบอร์ดี้แน่เพราะว่าตีไปมันขึ้นเหล็กแล้วไงครับ
อะฮะ อืม ใช่ครับ
เราเลยกล่าวว่าเฮ้ยตีไปเนี่ยยังไงพาเนี่ยมันก็ข้ามไปแล้วเนี่ยมันพาอยู่ในกระเป๋าแน่ๆผมก็คิดว่าอย่างนี้ไง
อือฮึ
ปรากฏว่าไม่เจอผมบอกให้ตีลูกสำรองเอ๊ะเราตีไปกลางทำไมลูกมันต้องตีลูกสำรองอ่ะเขาบอกลูกหาไม่เจอโอ้โหผมก็ตีลูกสำรองไปก็ไปหาหาไม่เจอจริงๆก็เลยตีก็ก็กลับบอกแซมมาเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยพยายามทำโบกี้ให้ได้ก็ตีขึ้นไปโอ้โหสองขึ้นไปบนกรีนก็ยังเลยอีกก็เล่นยากอีกครับมันอยู่ใน
ครับ
first chip ก็ยากตัดสินใจพัตต์ไปโชคดีที่พัตต์ไปใกล้ทำสองพัตต์ได้มันมันก็เกิดความมั่นใจว่าเราพัตต์ได้พัตต์ดีไงเราถึงกล้าเล่น
อือฮึ ๆ
นะพอที่เจ็ดเนี่ยพอถ้าเกิดว่าหลุมที่เจ็ดเนี่ยผมกล่าวว่าผมต้องเล่นเพื่อเพลย์ออฟแล้วเพราะว่าสิบเจ็ด สิบแปดหลุมยากแต่ปรากฏว่าสิบเจ็ดตีไป on แล้วไปพัตต์ลงนี่เลย
โอ้โฮ อัน
มันทำให้ความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนเลยครับที่หนึ่งเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าพอพัตต์หลุมนั้นลงได้เนี่ยมีความรู้สึกว่าหลุมสุดท้ายเราทำพาร์มันก็แชมป์แล้วนะ
ครับ
เพราะไม่มีใครไล่เราข้างหลังอ่ะใช่ไหมสองคนเขาก็เตือนกันยังตามเราอยู่ตั้งตามอยู่มิเกลตามผมสองแต้ม
อือฮึ อืม
สุดท้ายตามผมสองแต้ม
ครับ
ส่วนนำอ่ะก็มีสิบสามอยู่ถ้าผมโบกี้ก็ต้องไปเพลย์ออฟ
อือฮึ
ก็ว่าตีสู้ธงไปเลยช็อตสองหลุมที่แปดตี driver กลางเวช็อตสองเหลือประมาณร้อยเจ็ดสิบนิดหน่อยแล้วมันลมมันแบบเอ่อไม่กะตี cut เข้าไปให้มันอยู่ขวาของธงกะให้มันกระแทกเนินแล้วไหลกลับอยู่แล้วถ้ามันผิดขวา
ครับ
เพราะว่ายังไงหลุมเนี้ยเข้าขวามันต้องไหลเข้า
อือฮึ
อ่าก็กล่าวว่าสู้ไปเลยว่านำแต้มหนึ่งยังไงก็ตีเหล็กระยะเราดีอยู่แล้วไงครับ ก็เลยมันผิดขวาไปเนื้ออยู่ไรรับก็ชิปมามันก็ดีนะแต่ลูกมันกินสปินไปหน่อยครับ
ครับ
เพราะมันเป็นก็เหลือประมาณสักสามฟุตกว่าๆแต่ความมั่นใจว่าลูกนี้ผมพัดลงเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมอะมันปล่อยลูกดีแล้วไง มันก็เลยไม่ได้กลัวอะไรมากเพราะยังมีหนึ่งแต้มหนึ่งถ้าไม่ลงก็ต้องเพย์ออฟอะคิดแค่นั้นเองก็กัดฟันลง
อ่ะ
มันก็พัดกลางหลุมมันก็โอเคครับก็ถือว่าเกมเรามันเริ่มเปลี่ยนครับ สิบหกก็เริ่มเอ๊ะถ้าเกิดเราทำ double เราตกไปอยู่สิบสองเลยนะ
อือฮึ
แต่เราแล้วมิเกลก็ทำสามพัต ส่วนพอบอลเฮิร์ตก็ไม่ได้เบอร์ดี้
ครับ
ทุกอย่างไปสับสนตะมนตะมานอยู่หลุมที่สิบหกสิบเจ็ดนี่เอง
อือฮึ
เกลก็ไม่ได้เบอร์ดี้เพราะถ้ามิเกลเบอร์ดี้ก็เป็นสิบสามถูกไหมฮะ
ครับ
มิเกลก็เลยสามพัต ถ้าเราเราเราแต้มเดียวเราก็เล่นของเราต่อไป ก็เล่นไปโอเคครับหลุมที่เจ็ดก็พัดไข่ลงก็เนี่ยแหละเป็นจุดเปลี่ยน ทำให้เกมทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยครับชีวิตก็เปลี่ยนด้วยอะไรก็เปลี่ยนไปด้วยตรงนั้นนะหลุมที่เจ็ดหลุมเดียวครับ สิบหกเราผิดพลาดไปแล้วหลุมเจ็ดเราสามารถกลับมาได้นี่ก็ถือว่า มันยากด้วยหลุมที่เจ็ด
อ่าฮะ
ก็เราก็ ผมว่าประมาณสักยี่สิบฟุตได้มั้ง
อืม
ตรงนั้นน่ะ
ประมาณนั้นไม่ไม่ง่ายครับ เป็นเป็นพัตที่
ไม่ง่าย
โอกาสลงน้อยกว่าโอกาสหลุดอีกอะ
ผมยังกลัวจะสามพัตซ้ำ <laughs> ก็เพราะมันทางลงเยอะครับ
ครับ
ก็กล่าวว่าพัดไปสองพัดเออไม่เป็นไรแล้วไปกัดฟันหลุมที่แปดอีกทีก็เพื่อทำพายได้เพื่อไปเพย์ออฟก็แค่นั้นเอง
อ่าฮะ
แต่มาว่ามันลง ทุกอย่างมันเปลี่ยนเลย มันก็ทำให้เรามีความหลุม
ทีนี้ก็
ขึ้นครับ
ทีนี้ก็หมายความว่าพอโปรบอกว่าชีวิตเปลี่ยนเนี่ย
ครับผม
โปรก็จะได้เล่น ยู เอส Senior Open จะได้เล่น Senior Player Championship Senior Open Championship สามเมเจอร์ติดกันเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ อ่าใช่ครับถูกต้องครับ
ทีนี้ ตั้งเป้าอะไรยังไงไว้บ้างครับ เรื่อง tour card ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะโปรชนะแล้ว
ก็อย่าง ใช่เลยครับก็อย่างที่บอกครับก็ที่ผมใฝ่ฝันเนี่ยฮะในชีวิตนักกอล์ฟไทย ถ้าเป็นนักกอล์ฟผู้ชายอ่ะ
ครับ
ผมเองอ่ะมีโอกาสได้เล่นเมเจอร์ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ไหนก็ตามอ่ะ เราก็อยากจะ จุดสูงสุดของเราก็คือแชมป์เมเจอร์นะเพราะเราก็ชนะในระดับ ของทัวร์มาแล้วอ่ะมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสเล่นเนี่ย
ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตของคนไทยนะ เราอะอยากชนะในเมเจอร์นะนั่นก็เป็นจุดสูงสุดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ไงมันก็ต้องมีเป้า
อืม
ทำครับให้มันประสบความสำเร็จได้ไม่ได้เราก็รู้อยู่แล้วกีฬากอล์ฟอ่ะ มันยากถ้าอาทิตย์ไหนอาทิตย์หนึ่งถ้ามันเป็นอาทิตย์ของเรา หรือความโชคดีของเราตรงนั้นน่ะทำให้เราประสบความสำเร็จได้มาจากเกมการเล่นที่เราสมบูรณ์เราทำทุกอย่างมันดีมันก็มีโอกาสที่จะชนะได้ ถามถามว่าเรามีโอกาสไหมถ้ามามองตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องให้โอกาสตัวเราเองก่อนนะครับมีโอกาสเข้าไปเล่น
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเอารักษาฟอร์มที่เราเล่นอย่างที่ผ่านมาสองอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมว่ามันก็มีโอกาสนะครับ
อือฮึ
ให้โอกาสตัวเองครับอย่างที่หนึ่งบอกเราต้องมีเป้าหมายก่อนลำดับแรกได้ไม่ได้ จุดสูงสุดของผมคือถ้าเราชนะเมเจอร์เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดที่สุดในตัวเองนะในชีวิตแล้วครับ
ครับ
แต่เป็น ใช่ไหมครับแค่นั้นเองนะครับพี่หนึ่ง
อืม ก็ก็
ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ เพราะโปรเนี่ยเป็นคนชอบสร้างประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ <laughs> มากครับผมว่าเรา
คว้า คว้า Order of Merit ก็ได้
เราก็อยากจะทำ
เอเชียนทัวร์ก็เป็นคนแรก ทำได้สามสมัยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ คว้าแชมป์
ครับ
ยูโรเปียนทัวร์เป็นคนแรกเล่นเมเจอร์ ครบสี่รายการติดทีม President ครับ มาชนะ พี เจ ทัวร์แชมเปี้ยนนี่
ครับ
นี่มันยังไม่จบเลยนะครับเนี่ย
โอ้ก็มันต้องลองโชคดีแล้วอย่างที่ผมบอกไงมันก็ต้องขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างครับ ขอบคุณเรื่องของครอบครัวลำดับแรก
ครับ
อันที่สองก็ต้องสปอนเซอร์ครับแล้วก็ขอบคุณคุณสันติพิรมภักดี
ครับ
ที่ท่านก็ได้ดูแลผมมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนทุกวันนี้
ครับ
ครับ ก็เป็นอะไรแรงบันดาลใจให้เราสู้ตลอดท่านก็บอกว่า ให้เราสู้ เพราะกีฬากอล์ฟอ่ะถ้าเราทำงานมันหนักแล้วเราสู้กับมันเนี่ย มันก็โอกาสที่ประสบความสำเร็จมันก็ต้องมีใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะนั้นผมก็ฟังที่นายบอก ครับ ก็เลยเราก็ประสบความสำเร็จก็ก็ไม่มีอะไรมากก็อย่างที่บอกถ้าขาดพวกเขาเหล่านี้ กำลังใจเหล่านี้ผมก็อาจจะไม่ยืนตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืมครับผม
มันอาจจะเป็นอะไรนัก เป็นโปรสอนหรือไปเป็นอาชีพทหารเหมือนเดิมก็ได้ใช่ไหมครับแต่เรามันเปลี่ยนนะครับ ก็มาจากบุคลากรนี้ที่ให้โอกาสผมมาครับ
ครับ
ครับผม
ครับ ก็ ถือว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งหน้าของประวัติศาสตร์นะครับ ทีนี้เนี่ย
ครับ
อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนอยากถามจริงๆ ด้วยประสบการณ์ของโปรที่เดินทางไปเล่นมาแล้วทั่วโลก ตอนนี้อยู่ในอเมริกาเนี่ย พอเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันมีโอกาสไหมครับที่เราจะได้เห็นนักกอล์ฟไทย เพิ่มใน อเมริกาไม่ว่าจะเป็น พี จี เอ Tour หรือว่า พี จี เอ Tour Champions อย่างที่โปรอยู่ตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย พวกเขาต้องไปปรับต้องไปทำอะไรยังไงเพิ่มกันบ้างครับ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับทัวร์มันเกิดขึ้นเยอะมากในโลกนี้นะครับแล้วอย่าง พี จี เอ เนี่ย เป็นอะไรที่มันยากครับเขาพยายามทำให้ให้ทุกอย่างมันยากมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการ qualify เข้ามาเล่นก็ยากแล้วครับการแต่ละทัวร์อย่างพี่ทัวร์เนี่ยเมื่อก่อนมีการ
ครับ
Q School เดี๋ยวนี้ต้องไปผ่านไอ้ Korn Ferry Tour อีกครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะนั้นมันก็นั้นเด็กรุ่นใหม่อ่ะผมอยากให้ลอง
อืม
กล้าครับที่จะออกมาอย่างสดมอย่างพัชระ พวกนี้ยังเด็กวัยรุ่นอยู่เลยครับพวกนี้มันมีศักยภาพหมดเลยครับเด็กไทยหลายคนเก่งๆครับอย่างรัชนนท์อย่างเงี้ย
อือฮึ
น้องกิ๊ก ก็เป็นเด็กอายุสิบห้าเองครับศักยภาพมีหมดนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะเดินถูกทางหรือเปล่า เขากล้าที่จะออกมาเหมือนเราออกมาไหม
ครับ อือฮึ
เขากล้าที่ ทำโอกาสตรงนั้นน่ะ ให้มันมามาได้หรือไม่โอกาสมันมีไหมถามว่ามีอยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าเราที่เลือกที่จะเดินมาทางไหนอ่ะ เพราะนั้นอย่าง พี จี เอ เนี่ยผมบอกว่าจริงๆฝีมือคนไทยเราสู้ได้อยู่แล้วครับ แต่ที่โอกาสไงครับที่ผมบอกว่าโอกาส ถ้าเราโอกาสเราเข้ามาได้อะฝีมือเราตี
อือฮึ
under ได้อยู่แล้วเนี่ย มันก็ต้องเล่นได้อะที่ไหนในโลกเล่นได้หมดนะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการ qualify นี่เนี่ยที่มันจะยาก
ครับ
ที่เข้ามาเล่นแต่ละ เพราะนั้นผมบอกเด็กๆว่าขอให้อดทนน่ะทุ่มเทกับมัน ตั้งเป้าว่าเราอยากจะทำอะไรให้มัน ในสิ่งที่เราชอบเราในสิ่งอะไรที่เราที่เราอยากจะทำอ่ะเหมือนกับว่าทัวร์ที่เราเล่นทุกวันนี้เราอยากเล่นทัวร์ไหนเราเริ่มจากทัวร์นี้เราประสบความสำเร็จแล้วเราอยากไปเล่นทัวร์อื่นเราต้องทำยังไงอ่ะ มันก็ต้องเป็น step ของมันอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าเราเลือก ที่จะเดินทางไหน
อืม
เพราะศักยภาพเรามีอยู่แล้วครับทุกคนเนี่ยตะดม พัชระพัชรานักกอล์ฟที่หนุ่มๆหลายคนเนี่ยเล่นในทัวร์เนี่ยเป็นเก่งๆใน All Thailand ก็เยอะเลยนะครับ
ครับ
แต่เขายังไม่มีโอกาสหรืออาจจะขาดคนนำเขาออกมา ใช่ไหมครับ แล้วเขาอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในการที่เขาจะ มาเดินแต่ละทัวร์ได้ยังไง
อือฮึๆ
เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่ ฝังนะครับก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้เขาว่า สิ่งที่เราประสบความสำเร็จผมก็ไม่ได้ดีอะไรพื้นฐานสวิงอะไรก็ไม่ได้ดีจาก นักกอล์ฟเด็กๆรุ่นใหม่ๆเลยเขาดีกว่าเราอีกซ้ำแต่ด้วยความที่ ผมว่าสิ่งที่ผมมาอยากรู้อยากลอง แล้วอยาก ทดสอบความสามารถตัวเราเองศักยภาพที่เรามีอยู่ว่าเราไปอยู่ได้ตรงไหน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็ต้องต้องต้องมีวินัยกับตัวเองครับการฝึกซ้อม ตารางการฝึกซ้อมการดูแลสุขภาพดูแลร่างกายตัวเองต้องให้มีวินัยมากๆครับ ถ้าเราคิดว่าเราเล่นกอล์ฟต่อไป เราขาดไม่ได้ครับเหมือนเราทำงาน
อืม
สมมติเราทำงาน แปดเก้า ชั่วโมงเราก็ต้องทำงานเก้าชั่วโมงอ่ะสิบชั่วโมงทุกวันเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับวันรูทีนเลยมันก็มันก็มันก็อยู่ในเกมของมันเนี่ยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกไงกอล์ฟมันคลิกเดียวเนี่ยนะครับที่หนึ่งอาทิตย์เดียวเอง
อือฮึ
ชีวิตก็เปลี่ยน ใช่ไหมครับเราคิดแค่นี้แล้วมันจะสบายใจครับโอเคไม่ได้ก็เริ่มใหม่ได้ก็ทำใหม่ก็ทำมันอยู่เรื่อยๆครับ
ครับ
จนณวันหนึ่งถ้าเรามายืนแล้วมันประสบความสำเร็จทุกอย่างมันปลดล็อก แล้วเด็กน้องๆเขาก็จะเข้าใจเออความปลดล็อกแล้วมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้น ถูกไหมครับ
ครับ
เราก็ไปเกิดความ กดดันน้อยลงแล้วก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะนั้นกอล์ฟมันจะเกิดการความกดดันอย่างนั้นแหละกลัวไม่เข้ารอบกลัวตีไม่ดี ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวหลักๆก็มีแค่นี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่หนึ่งมันยากไหมมันก็ยากครับแต่ผมว่าอะไรมันก็ไม่ได้มาง่ายๆครับพี่หนึ่งถ้าเราไม่ลงมือทำ
อืม อันนี้ดีมากเลยครับ
ถูกไหม ครับผมมันก็ต้องลงมือทำครับกล้าที่จะออกไป กล้าออกไปสู้กับมันนะถ้าเราจะคิดว่าเราอยากจะ
อือฮึๆ
ไปเราต้องออกไปสู้กับมัน เราอยู่ที่เดิมไม่ได้ครับเราคิดว่าจะอยู่แค่เมืองไทยอย่างเดียวมันไม่ได้แล้วครับถ้าเราคิดจากโต
ครับ
อยากจะมี อะไรที่มันเป็นอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมมาเราก็ต้องออกมาสู้ สู้มันนะครับ เพราะเราตีกอล์ฟ under ได้เนี่ยเราเดินมาเป็นนักกอล์ฟอาชีพแล้วเนี่ย มันมีโอกาสอย่างนั้นนะครับอยู่ที่ว่าโอกาสนั้นน่ะคุณจะหาโอกาสมันได้นะตรงไหนมันเองครับหนึ่ง
ครับผม
อย่างเรามันก็โชคดีอย่างว่าเราจังหวะมันเป็นมันเป็นที่เราสู้ไงเรากล้าที่จะสู้กับมัน
ก็
ครับ
ผมว่าอันนี้เป็นเป็น
ก็สู้กับมันไป
ข้อคิดที่ดีแล้วก็เป็น เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ที่หลายคนอาจจะลังเล บางคนอาจจะยังอยู่ใน
ครับ
comfort zone ของตัวเอง ว่าอยู่ตรงนี้เล่นได้ เก็บเงินอีกหน่อยแล้วค่อยไป แต่อย่างที่โปรธงชัยบอกครับ ต้องตั้งเป้า ตั้งเป้าถ้ามีโอกาสต้องกล้าทำ
แต่ที่ผมบอกพี่ ครับแต่มันก็มีอย่างหนึ่งครับพี่หนึ่งครับเพราะว่าปัญหาบ้านเราก็คือ
ครับ
คือค่าใช้จ่ายมันสูงสำหรับกอล์ฟใช่ไหมพี่หนึ่ง
ครับ
เพราะนั้น สุดพวกเราอ่ะมันก็ต้องหนึ่งต้องมีสปอนเซอร์ใช่ไหมถ้าเราไม่มีสปอนเซอร์เนี่ยเด็กๆที่ครอบครัวที่ มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเขาก็ไม่กล้าออกมาครับเพราะนั้นตรงเนี้ย
อืม
เราจะทำไงให้เด็กๆที่มีความสามารถและกล้าที่ออกมาเนี่ย ออกมาเล่นในทัวร์นาเมนต์ได้
ครับ
อันนี้เราก็ต้องวิธีแล้วครับว่าจะวิธียังไงให้เขาเด็กที่ด้อยโอกาสที่มันมีความสามารถแล้ว เขาไม่มีค่าไม่มีเรื่องของสปอนเซอร์เนี่ยเราจะทำยังไงครับตรงเนี้ย เราต้องช่วยเขาแหละ
อือฮึอือ
เพราะนั้นเราก็เพราะว่าจะทำยังไงออกมาแล้วจะเป็นยังไงมันยังไงอย่างเงี้ย เด็กหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นเป้งเป้งก็เก่งมากนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังอย่างบอกนะเขายังไม่รู้จะเดินทางไหนเขาก็ยังต้องใช้เวลาหน่อยยังหนุ่มยังแข็งแรงมากครับ
อือฮึ
แต่ก็มันจะเป็นอย่างเงี้ย ลงมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติครับ
ครับ
ใช่ไหมครับพี่หนึ่ง เพราะนั้นเราต้องไม่ท้อไง เราก็ต้องสู้กับมันแหละเพราะเราคิดว่าเราจะเล่นกอล์ฟต่อไปแล้วเนี่ย คิดว่ากอล์ฟเนี่ยเป็นอาชีพของเราเนี่ยเราก็ทำให้มันเป็นอาชีพ
อ่าฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากก็แนะนำในสิ่งที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นนะครับ ครับ
ครับผม ก็
ครับ
น่าเสียดายเวลาเราจำกัดเพียงแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมอาจจะรบกวนคุยกับโปรเพิ่มเติมในแง่มุมบางเรื่องนะครับ หรือว่าอาจจะคุยหลัง
ได้
ยู เอส Open ก็ได้ เราอาจจะได้แชมป์ ยู เอส Senior Open คนใหม่ ก็เป็นไปได้เช่นกัน
ก็พยายามครับพี่หนึ่งครับครับผม
ครับผม
ครับ
ขอบคุณโปรธงชัยใจดีมากๆครับ
ได้ ยินดีครับพี่หนึ่งครับขอบคุณมากขอบคุณแฟนๆกอล์ฟด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณครับโปรครับ
ครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังครับ นั่นก็คือโปรธงชัยใจดีนะครับ แชมป์ ใน พี จี เอ Tour Champions คนล่าสุดนะครับ American Family Insurance Championship ซึ่งติดตามได้นะครับ สาม รายการต่อไปของ พี จี เอ Tour Champions ก็จะเป็นเมเจอร์ติดต่อกัน สาม รายการ ยู เอส Senior Open Bridgestone Senior Players Championship แล้วก็ต่อด้วย The Senior Open Championship ที่สกอตแลนด์นะครับ เรื่องราวแบบนี้ เรื่องราวคอนเทนต์แบบ Exclusive ติดตามกันได้นะครับ ทาง All Thailand Golf Tour Podcast กับรายการ In Focus วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ลากันไปก่อนพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ